วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับคลิปนี้ครับ สาม คู่สู้ทุกลีกกันอีกเช่นเคย สำหรับคู่แรกครับไปที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีก ทางด้านของโคเปนเฮเกนวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดเทอร์แลนด์ เฮดเวในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นทางฝั่งโคเปนเฮเกนชนะไปได้ หนึ่ง เกม เสมอไป สอง เกม และมิดเทอร์แลนด์ชนะไปได้ สอง เกมส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของโคเปนเฮเกนครับพวกเขาชนะไป สี่ เกม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของมิดเทอร์แลนด์ครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม คู่นี้เดือดแน่ครับ เพราะว่าต้องมาตัดแต้มกันเองในโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์แล้ว สภาพทีมมิดเทอร์แลนด์มีปัญหานิดหน่อยครับ พอสมควรเลย แต่ว่าฟอร์มเกมเยือน สอง นัดหลังก็ไม่ดีด้วย เก็บแต้มไม่ได้เลย ต่างกับโคเปนเฮเกนครับที่ยังแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง ในถิ่นเนี่ยสองเกมหลังเก็บ หก แต้มเต็ม เจอกันนัดล่าสุดสนามนี้ก็เป็นโคเปนเฮเกนที่เอาชนะไปได้บอลนัดสำคัญแบบนี้ครับ ภาพรวมโคเปนเฮเกนเนี่ยดูดีกว่า น่าจะเบียดเอาชนะทางฝั่งของมิดแลนด์ได้ไม่ยาก ฉะนั้นให้ไปที่โคเปนเฮเกนได้เลยครับ คู่ต่อมาครับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทางด้านของลีดยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ เฮดเวในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นลีดชนะไปได้ถึง สี่ เกม แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกม ฟอร์ม ห้า เกมหลังของลีดครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกม ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งนอริชซิตี้ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม ต้องบอกว่าเกมที่แล้วเนี่ยทางฝั่งของลีดบุกไปเสมอมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เกมนี้เหมือนนับหนึ่งกันใหม่ในรอบเพย์ออฟครั้งนี้ ซึ่งลีดยูไนเต็ดเนี่ยในลีกของพวกเขานั้นจบไปเป็นที่อันดับสามเฉียดฉิวกับการได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติสุดๆ แต่ก็คว้าโอกาสนั้นไม่ได้ส่วนนอริชครับพวกเขาจบในอันดับหกพาวัดกันในฟอร์มแน่นอนว่าเป็นรองอยู่แล้ว แต่การเสมอมาได้ในเกมแรกๆเนี่ยโอกาสนัดนี้ทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดกุมชะตากรรมเอาไว้ คิดว่าวันนี้ลีดยูไนเต็ดน่าจะทำได้เพราะเล่นในบ้านด้วย ฉะนั้นคู่นี้ให้ไปที่ลีดยูไนเต็ดได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับศึกลาลิก้าสเปนวันนี้อัลเมเรียเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาเฮดเวในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นทางฝั่งอัลเมเรียชนะได้ หนึ่ง เกม และเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยชนะไปได้ถึง สี่ เกม ฟอร์ม ห้า เกมหลังของอัลเมเรียครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกม ฟอร์ม ห้า เกมหลังของบาร์เซโลนาเนี่ยชนะไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกม อเมเรียครับฟอร์มค่อนข้างแย่แล้วก็โดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยแม้กระทั่งเล่นในบ้านตัวเองก็เรียกได้ว่าฟอร์มห่วยแตกมากๆแล้วก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการและเทียบกับฟอร์มผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยที่จำเป็นต้องเล่นอย่างเต็มที่เพื่อการันตีการจบอันดับสองของตารางคะแนนลาลิก้าสเปนนัดนี้ครับแนะนำให้ไปที่บาร์เซโลนาได้มีโอกาสที่จะชนะขาดลอยฉะนั้นคู่นี้ครับขอมองไปที่บาร์เซโลนา สรุปสามคู่ที่ชื่นชอบนี้ครับโคเปเฮเกนลีดแล้วก็บาร์เซโลนาก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี เจมเต็มข้อเนี่ยทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับและพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ